สวัสดีค่ะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็จะมารีวิวการแต่งหน้าแบบเก๋ๆค่ะ ไปสวนน้ำแล้วก็สุดฮิตเลยนะคะ บังเอิญว่าเราเนี่ยไปเจอของดีมาค่ะ นั่นก็คือส่วนของ SUNDUDE ค่ะ sunscreen นะคะ เป็นครีมกันแดดที่กำลังมาแรงสุดๆเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ คือจริงๆอยากรู้ว่า SUNDUDE เนี่ยมันฮอตยังไง แล้วก็ดียังไงด้วย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นแต่พวกครีมกันแดดที่มีพวกเนื้อครีมสีขาวสีครีมขุ่นๆ ในส่วนของ SUNDUDE เนี่ยมันเป็นสีใสๆเนื้อครีมก็จะเป็นแบบ clear ค่ะ ลองทาไปแล้วรู้สึกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็แถมบางเบามากด้วย เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่ามี SPF 50 นะคะ บวกบวกบวกเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะชอบในส่วนของตัวไฮไลท์ด้วย เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยนะคะ ก็จะมีสีแล้วก็เป็นเจ้าเดียวในเมืองไทยด้วยนะคะ มีทั้งหมด 6 สีไม่ว่าจะเป็นชมพู เขียว เหลือง ม่วง ส้ม ฟ้า ซึ่งพอเห็นแล้วเนี่ยงง เอ๊ะว่ากันแดดแบบนี้เนี่ยเราจะทายังไง จะใช้ยังไง คือจริงๆตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ทาบล็อกอีกทีหนึ่งในส่วนที่เป็น T-zone นะคะ สามารถทาไฮไลท์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นแก้ม จมูก หน้าผาก ซึ่งเราว่ามันเท่ไปอีกแบบหนึ่ง ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่มีที่ไหนมีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวในส่วนของวิธีการใช้นะคะ SUNDUDE แบบเก๋ๆกันแล้วกัน
เรามาลองดูว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน เนื้อสีมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าชัดมาก นี่แกใช้พู่กันนี้ เริ่มแรกเนี่ย คัดเบ้าซะหน่อยดีกว่า เพื่อความสวยงาม ถึงจะแฟนซีเราก็ต้องสวยนะคะ
นะคะแฟชั่นแบบนี้นะคะไม่มีที่ไหนแน่นอนนะคะ เพราะว่าจุดเด่นเนี่ยนะคะในส่วนของตัว SUNDUDE เนี่ยสามารถป้องกันรังสี UV ค่ะ
เท เต็มไหมเนี่ย
เป็นสารสกัดจากต้นทาเปียนะคะ การันตีเลยนะคะ โดยรางวัลโนเบลนะคะ มีอยู่ใน SUNDUDE เจ้าเดียวของเมืองไทยค่ะ
คือมันเจ๋งอะ ทำเป็นอินเดียซะหน่อย
เนื้อเจลเนี่ยนะคะเป็นตัวกันแดดกันน้ำ เวลาทาแล้วเรารู้สึกเลยว่าหน้าเราไม่วอกไม่แสบหน้าไม่เป็นคราบไม่ไหลย้อย
ลองสังเกตนะคะ พอทาลงไปแล้วเนี่ยสีมันแบบ ไม่เพี้ยนเลยนะ
กันแดด Colorful เนี่ยนะคะของ SUNDUDE เนี่ยนะคะเป็นเจ้าเดียวของเมืองไทยจริงๆที่ไม่มีสารกันเสียนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดมะเร็งในอนาคตไม่มีสารแต่งกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตามช็อปออนไลน์ IG Facebook นะคะของ SUNDUDE Sunscreen Thailand นั่นเอง และที่สำคัญเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตามช็อปดังๆ หรือว่าสวนน้ำทั่วไปเนี่ยนะคะทั่วประเทศนะคะก็มีจำหน่ายแล้วด้วย แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะเราก็ทำรีวิวให้ดูแล้วนะคะ ในส่วนของ SUNDUDE นะคะว่าวันนี้เนี่ยเราพบนวัตกรรมใหม่รูปแบบใหม่นะคะสุดฮอตสุดฮิตเลยนะคะ ในส่วนของตัวกันแดดนะคะที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ มีหนึ่งเดียวนะคะในประเทศไทยแน่นอนค่ะ
ยังไม่เสร็จนะ ความเจ๋งของมันอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันทาที่ปากได้เลย นี่เกดลองทาสีชมพูให้ดู นี่ คือสีเขาแบบ เอ็นดูอะ baby pink มันได้ทั้งทาปาก ได้ทั้งป้องกัน UV ไม่พอ ยังไม่พอใจ เอาให้สุด
แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามีรีวิวใหม่ๆ อะไรดังๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำมาบอกกันนะคะ บายค่ะ